ไฟดับนะครับก็ เดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับงานแปลง หลังจากที่แปลง TDI มานะครับก็ มาเรื่องปรับจูนคาบูแล้วก็ เรื่องปรับจูนคาบูเสร็จก็มาเรื่องระบบไฟนะครับ คือหลักการ ไฟที่ของเดิมแปลงมานะครับ ลักษณะที่ผมไปลองวิ่งมานะครับมีอาการมันจะมีอาการทื่อๆก็คือว่าไฟมันแก่นะครับไฟมันแก่ หลักการการขยับไฟเนี่ยผมจะทำให้ดูนะครับคือตอนแรกที่มันวิ่งมีอาการวูบก็คือเกี่ยวกับคาบูตอนนี้คาบูผมปรับจูนน่าจะประมาณ 90% ละนะครับน่าจะโอเคละนะครับผมก็จะ ลอง ไปก่อนนะครับแต่ว่าจะมาปรับระบบไฟต่อนะครับ หลักการตอนนี้คือว่าไฟผมมาขยับอีก ประมาณ1มิลนะครับ 1-2 มิลนะครับ มันก็มี ปัญหาอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราปรับไฟ ปรับแม่เหล็กเนี่ยแค่ 1-2 มิลเนี่ยปัญหาคือว่าร่องลิ่มเราไม่สามารถที่จะเซาะร่องใส่ลิ่มได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตำแหน่งเดิมเกินไปนะครับร่องลิ่มมันก็จะขาดนะครับแต่ถ้ามันขยับไปประมาณ4 มิล 5 มิลขึ้นไปนะครับสมมุติว่าร่องลิ่มเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ขยับมาเยอะนะครับเนี่ยมันก็จะสามารถเซาะร่องใหม่ได้นะครับแต่ถ้ามันอยู่ใกล้กันนะครับมันเซาะไม่ได้นะครับก็ใส่ลิ่มไม่ได้แต่ผมจะ ให้มันใส่ลิ่มได้เหมือนเดิมนะครับโดยการมาขยับแป้นแม่เหล็กเอานะครับก็คือแป้นจานไฟนะครับ แป้นจานไฟตอนนี้ผมขยับ ตัวแม่เหล็กนะครับขยับถอยคืนนะครับถอยคืนมาเนี่ยประมาณ1มิลนะครับถึง2มิลนะครับเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับฟังเสียงเครื่องก่อนนะครับว่ามันจะลื่นไหมนะครับ ก็จะสังเกตว่าไฟมันนิ่งขึ้นนะครับนิ่งขึ้นแล้วก็อัตราเร่งก็คือ รอบมาดีนะครับหลังจากที่ขยับไฟนิดนึงนะครับก็คือขยับแม่เหล็กนะครับ ตัวนี้ผมขยับแม่เหล็ก แม่เหล็กเดินหน้าแต่ว่าจานไฟจะถอยหลังนะครับถ้าเราขยับจานไฟนะครับถอยหลังก็คือว่า ถ้าตามอ่อนก็คือย้อนแก่แต่ว่า ไม่ใช่ว่าตามเข็มนาฬิกานะครับคือตามลูกสูบนะครับแต่ว่า ผมถ้า ลักษณะเราขยับ ตัวแม่เหล็กเนี่ยปัญหาคือว่าขยับมาแค่1มิล2มิลเนี่ยเราไม่สามารถเซาะร่องลิ่มได้นะครับ มันจะ เป็นหลักการที่ว่าไม่ใส่ลิ่มนะครับถ้าวิ่งทางไกลมันโอกาสที่จะ แม่เหล็กเคลื่อนได้นะครับก็ผมจะไปขยับตัว จานไฟเอานะครับข้างในนะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับว่าขยับตัวไหนนะครับตอนนี้ผมขยับแม่เหล็กลองนะครับลองเสร็จก็ผมไปลองวิ่งมาแล้วรอบนึงถือว่าโอเคนะครับใช้ได้นะครับตำแหน่งนี้นะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูว่าขยับตัวไหนนะครับ ในหลักการที่ไฟมันแก่นะครับเราต้องขยับตามนะครับ ไฟแก่ดีไหมก็มีข้อดีข้อเสียนะครับข้อเสียก็คือ ตัวแม่เหล็กกับคอยมันจะร้อนมากเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับ วิ่งทางไกลเดี๋ยวมันจะไหม้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เวลารอบสูงนะครับจะมีปัญหา ในรอบสูงนะครับจะมีปัญหาเรื่อง สะดุดนะครับก็คือเวลาเราบิดแบบว่าตัดรอบนะครับประมาณวิ่งประมาณสัก100 80 90จะมีอาการแบบว่าทื่อๆนะครับ คืออาการของไฟแก่นะครับ อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับว่า งานบิวทั้งคันนะครับมันไม่ใช่ว่าแค่รื้อลงพ่นสีแล้วก็ประกอบคืนก็จบนะครับแต่ว่ามันจะมีงานเนี่ย งานซ่อมบำรุงงาน เดินระบบไฟงานแปลงระบบไฟอะไรต่างๆนี่ครับ แล้วก็งาน เรื่องคาบูอะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีงานพวกนี้เพิ่มเข้ามานะครับไม่ใช่ว่าเรารื้อลงพ่นสีแล้วก็จบ บางคนทักเข้ามาหรือโทรมาถามผมนะครับว่า ผมจะให้ทำแค่ รื้อพ่นสีแล้วก็ ประกอบคืนคิดราคากี่บาทประมาณนี้นะครับเขาก็ไม่เข้าใจว่ายิ่งถ้าเป็นรถเก่านะถ้าให้ผมรื้อทำแค่แบบนั้นนะไอ้ส่วนพวกนี้ถ้าผมไม่ทำให้นะ มันก็ไม่จบนะครับเนี่ยจะเห็นว่านะผมอธิบายให้ฟัง จะเห็นว่ามีร่องริมนะครับตรงนี้นะ ร่องริมนะครับตรงนี้นะครับเวลาเราขยับแม่เหล็กเนี่ย มันขยับมาแค่มิล2มิลเนี่ยปัญหาคือว่าร่องริมตัวเนี้ย เวลาเราใส่ริมเดิมนะครับตรงนี้นะ ถ้าเราจะใส่ริมให้ได้นะครับในกรณีแปลงCDI นะครับขยับแม่เหล็กเราต้องเซาะร่องริมนะครับใส่ร่องริมเดิมแต่กรณีพอเราขยับมาแค่ประมาณ 1-2 มิลเนี่ย มันต้องมาเซาะอยู่ใกล้ร่องเดิมเนี่ยมันก็คือใส่ริมไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็เกิดปัญหานะครับผมก็เลยต้องมาขยับตัวนี้เอานะครับก็คือแป้นตัวนี้นะครับเนี่ย เราคลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ แม่เหล็กเดินหน้าถ้าเราปรับแม่เหล็กเดินหน้าเราก็ต้อง ถอยจานไฟกลับหลังนะครับก็คือกลับกันนะครับส่วนตัวนี้ผมจะ ถอยแม่เหล็กคืนก็คือว่าผมก็จะคว้านรูน็อตมาข้างหน้าตรงนี้นะครับประมาณนี้นะ ก็ เดี๋ยวจะคว้านมาประมาณ2 มิลนะครับประมาณนี้นะครับ2 มิล จะคว้านรูนะครับคว้านรู เพื่อถามว่าเพื่ออะไรก็ เพื่อให้มัน ใส่แม่เหล็กในตำแหน่งที่ ตรงกับ มาร์กลิ่มจานไฟนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการ เขาเรียกว่า เพื่อไม่ต้องถอดแม่เหล็ก ตัวลิ่มจานไฟทิ้งนะครับกันไว้เวลาถ้ารถเอาไปวิ่งทางไกลนะมันไม่มีลิ่มจานไฟมันอาจจะรูดได้ครับน็อตคลายนิดนึงมันก็รูดนะครับพอมันรูดปั๊บแม่เหล็กก็หมุนนะครับพอหมุนปั๊บก็จบเหนะครับจบเลยนะครับผมก็จะคง ลิ่มจานไฟไว้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามา คว้านรูตัวนี้เอานะครับแล้วก็ขยับแม่เหล็ก ถอยคืนนะครับ ก็คือว่าตอนนี้ผมปรับไฟมันค่อนข้างจะแก่เกินไปนะครับแล้วไปวิ่งมามันมีอาการ กระอักนะครับก็คือสะดุดนั่นแหละประมาณรอบปลายนะครับรอบปลายสะดุดก็คือว่า ไฟมันแก่ไปนะครับ